Birthday ก่อน
Happy birthday to you เต้นด้วย Happy birthday ยินเต้นด้วย You เออเออ Happy birthday Happy birthday เต้นด้วย Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ่ะแม่จะอวยพรให้ ขอให้จิมมี่เป็นเด็กดี ไม่ก้าวร้าว ไม่พูดจาหยาบคาย ไม่อารมณ์รุนแรง ไม่อารมณ์สีแดง ใจเย็นๆ เข้าใจไหมลูก
จะอี
และเป็นไร
และเป็นเด็กดีจะอะ
ครับ
ไอ
น่ะเห็นไหม
จะแม่
โอเค
อ่ะ
เออปรบมือปรบมือปรบมือ
ส่งวิดีโอนะแม่
ครับ
ครับ โอเค
เป่าอ่ะ